โอเค ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็ได้เวลาออกคอนเทนต์ใหม่สักที แน่นอนว่ามันเป็นคอนเทนต์สนอง need คนชราคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็ฉันนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นคลิปต้อนรับเกมอย่าง SDgundam G Generation Eternal ก็แล้วกันนะ ในส่วนตัวละครไม่สิ mobile suit ที่เราจะพูดถึงกันในตัวแรกก็คือ RX-78-2 Gundam นั่นเอง หากพูดถึงกันดั้ม กันดั้มเป็น mobile suit ที่มีความแข็งแกร่ง จุดเด่นที่สุดของมันก็คือเกราะลูน่าไทเทเนียม เกราะชนิดนี้มีความทนทานจนกระทั่งอาวุธหลักของซาคุทูก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลยทีเดียว กันดั้มจัดว่าเป็น prototype Close Quarter Combat Mobile Suit หรือ mobile suit สำหรับต่อสู้ระยะประชิด เป็นแนวหน้าของกลุ่มในโปรเจกต์ V ทางด้านกายภาพนั้นเนื่องจากมีกำลังขับที่เหนือกว่า มันทำให้กันดั้มนั้นสามารถใช้แค่มือเปล่าๆฉีกชิ้นส่วนบางๆของซาคุได้เลยทีเดียว ในส่วนอาวุธที่ตัว RX-78 มีการติดตั้งนั้นก็จะประกอบด้วย ส่วนที่เป็น built-in ปืนวอลแคนขนาด หกสิบมิลลิเมตร วอลแคนเป็นอาวุธ built-in ที่ติดตั้งอยู่บนหัวสองกระบอกของกันดั้มใช้สำหรับการป้องกันอาวุธพวกขีปนาวุธต่างๆ ความรุนแรงของมันสามารถสร้างความเสียหายให้กับเซ็นเซอร์ของ mobile suit ได้ แต่ไม่เหมาะกับการโจมตี mobile suit โดยตรง อาวุธชิ้นที่สอง ดาบลำแสง อาวุธที่จะถูกเก็บไว้ที่ backpack มีกำลังขับถึง สามจุดแปด เมกะวัตต์ เป็นอาวุธประชิดอันทรงพลังของกันดั้ม อาวุธนี้เวลาใช้งานมันจะไม่ได้ดึงพลังงานจากหุ่นโดยตรง แต่มีการใช้พลังงานผ่าน e-cap ภายในด้ามจับ ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนตัวแบตเตอรี่ ตัวอาวุธมันมีความรุนแรงเพียงพอที่จะตัดผ่านวัสดุที่ไม่ได้มีการเคลือบสารกันบีมเอาไว้ ในส่วนอาวุธที่ติดตั้งเพิ่มเติมของกันดั้มจะมีดังนี้ Beam Rifle บี โอ ดับเบิลยู เอ เอ็กซ์ บี อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ศูนย์เจ็ด จี เป็นปืนลำแสงที่ใช้พลังงาน หนึ่งจุดเก้า เมกะวัตต์ ทำงานผ่าน e-cap เหมือนตัว Beam Saber ปืนไรเฟิลสามารถยิงได้ สิบสองถึงสิบห้า นัดเมื่อชาร์จพลังงานจนเต็ม มีอานุภาพแรงมากพอที่จะยิง mobile suit ร่วงได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว และด้วยอานุภาพของมันมันจึงกลายเป็นอาวุธต้นแบบของอาวุธมากมายที่ถูกพัฒนาขึ้นในภายหลัง อาวุธชิ้นต่อมาซุปเปอร์นาปาล์มเป็นอาวุธเสริมที่ติดตั้งไว้ใต้ลำกล้องของปืน beam rifle ตัวซุปเปอร์นาปาล์มเป็นเครื่องยิงลูกจรวดสี่ท่อที่สามารถยิงขีปนาวุธนาปาล์มอันทรงพลัง ใช้ในการเผาทำลายเป็นบริเวณกว้าง อาวุธนี้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างระทมหน่อย เพราะว่ามันไม่มีการใช้งานในเนื้อเรื่อง และก็ในเกมบางเกมก็ยังถูกตัดออกไปอีกด้วย อาวุธถัดมากันดั้มแฮมเมอร์ กันดั้มแฮมเมอร์เป็นอาวุธประชิดที่มีรูปร่างเหมือนลูกตุ้มหนาม ทั้งดำ ทั้งใหญ่ ทั้งแข็ง นอกเหนือจากนั้นยังมี texture สุดหยาบกระด้าง โดยโซ่ที่ยาวมันจึงสามารถโจมตีได้ไกล เหมาะสำหรับการต่อกรกับศัตรูที่ไม่สามารถใช้อาวุธลำแสงโจมตีได้ ในส่วนลูกตุ้มหนามนั้นมีความทนทานมากพอที่จะสามารถทนลูกกระสุนบาซูก้าของซาคุได้ และก็ยังมีอีกเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงมาก็คือ Hyper Hammer Hyper Hammer เป็นเวอร์ชันปรับปรุงของ Gundam Hammer โดยตัวส่วนหนามจะมีการปรับปรุงให้มันมีความคมมากขึ้น อีกทั้งยังเพิ่ม Vernier Thruster หลายตัวเพื่อช่วยเปลี่ยนทิศทางของลูกตุ้มหนามได้อีกด้วย อาวุธชิ้นต่อไป Hyper Bazooka Hyper Bazooka นั้นเป็นเครื่องยิงลูกจรวดต่อต้านเรือรบแบบพกพา สามารถถือได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว เป็นอาวุธที่ทำงานเหมือนปืนไรเฟิลไร้แรงสะท้อน โดยจะพ่นแก๊สออกมาจากด้านหลังของตัวอาวุธชิ้นนี้ สามารถบรรจุกระสุนได้ชุดละ ห้า นัด Hyper Bazooka เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงในการต่อสู้ mobile suit ที่อยู่กันเป็นกลุ่ม รวมถึงเป้าหมายขนาดใหญ่เช่นเรือรบ โดยถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาวุธที่รุนแรงอย่างมากที่จะสามารถติดตั้งไว้ใน mobile suit ได้แล้วในช่วงนั้น แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมจาก pilot ทั้งหลายนัก นั่นเพราะมันใช้งานยากและขาดความคล่องตัว มันจึงมีเพียงแค่นักบินเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ชอบนำมันมาใช้งาน Beam Javelin ตัว Beam Javelin เป็นอาวุธที่ทำงานคล้ายกับ Beam Saber โดยมีด้ามที่ยาวและปล่อยลำแสงสามแฉกที่ปลาย เป็นอาวุธที่หวังผลระยะไกลกว่า Beam Saber และยังเป็นอาวุธที่สามารถใช้ขว้างได้ด้วย ในส่วนระบบต่างๆของ RX-78 ระบบแรก Hard Point ถ้าให้พูดถึง Hard Point ก็คือจุดยึดสำหรับอาวุธ โล่ กระสุนสำรอง หรืออุปกรณ์เสริมสำหรับทำภารกิจเพิ่มเติม นอกจากนี้ก็ยังใช้จับอาวุธในช่วงที่ mobile suit ต้องการใช้มือทำอะไรอย่างอื่นได้ด้วย ตัวอย่างเช่น Hard Point ตรงบริเวณแขนที่สามารถทำให้ติดตั้งโล่ได้ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้มือจับก็ตาม หรือบริเวณ backpack ที่สามารถเก็บโล่เอาไว้ได้เช่นกัน ซึ่งในซีรีส์อื่นก็มีเช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้จุดเดียวกันของ RX-78 ระบบที่ สอง Learning Computer Learning Computer ก็คือระบบควบคุมการนำทางเชิงอนุมานหรือ ไอ ซี เอ็น คุณสมบัติโดดเด่นของมันก็คือป้องกันการรบกวนจากอนุภาคไมนอฟสกี้ เมื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ก่อนหน้านี้แล้วก็จะปรับปรุงโปรแกรมของตัวเองใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับการต่อสู้ในอนาคต และท้ายสุดนั้นมันสามารถทำให้กันดั้มสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติด้วย แม้ว่ามันจะเป็นระบบที่ถูกติดตั้งไว้ในตัวกันดั้มก็ตาม แต่เบื้องหลังของระบบนี้มันมีเบื้องหลังอยู่ก็คือ มีไว้เพื่อวิจัยพัฒนาหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากของกันดั้มอย่างจิมเท่านั้น โดยการติดตั้งไว้ใน Core Fighter นั้นก็เพื่อป้องกันการถูกทำลาย ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่ข้อมูลมันจะสูญหายก็คือ Core Fighter มันสูญหายไป หรือไม่ก็ Pilot มาโดนสวบคา cockpit นั่นแหละนะ ระบบในส่วนถัดมา Minovsky Ultra Compact Fusion Reactor เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่สำคัญใน RX-78 ที่ทำให้กันดั้มสามารถใช้งานอาวุธได้เต็มประสิทธิภาพ โดยหากพูดถึงกำลังผลิตพลังงานของเตา Minovsky ของ RX-78 นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งจะแตกต่างจากซาคุในยุคนั้น ซึ่งมีกำลังผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งมันจะแตกต่างกันถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวกันดั้มเป็นต้นแบบให้กับหุ่นที่อยู่ในศักราชเดียวกันอย่างมากมาย เป็นต้นแบบให้หุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากของสหพันธ์อย่างจิม รวมถึงหุ่นพัฒนาต่อยอดโดยตรงอย่าง จี สาม Gundam และ RX-78 เอ็น ที วัน Alex อย่างไรก็ตามด้วยเหตุสุดวิสัยทำให้กันดั้มรุ่นพัฒนาต่อไม่สามารถส่งมาให้อาโมโรที่แนวหน้าได้ ด้วยสาเหตุนี้จึงต้องใช้วิธีการปรับปรุงกันดั้มให้ทันต่อความสามารถของนักบิน โดยมีการติดตั้ง Magnetic Coating ลงไปเพื่อเพิ่มความเร็วในการตอบสนอง หลักการของ Magnetic Coating ก็คือลดแรงเสียดทานของข้อต่อ mobile suit ซึ่งช่วยให้ความเร็วในการตอบสนองเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Gundam เป็น mobile suit ในโครงการ V Project โครงการนี้เกิดขึ้นมาหลังจากความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของสหพันธ์ที่ยกพลบุกไปตบซีออน ก่อนที่จะโดนเจ้าบ้านนวดจนอ่วมตีน สืบเนื่องจากตอนนั้นทางซีออนได้ปล่อยอานุภาพไมนอฟสกี้ซึ่งมีผลทำให้เรดาร์และระบบการสื่อสารของสหพันธ์ไม่สามารถใช้งานได้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้เรือรบที่สหพันธ์รักนักรักหนานั้นกลายเป็นอัมพาตในทันที ระบบ automatic ทั้งหลายมันเป็นอัมพาตจนต้องทำทุกอย่างโดยระบบ manual แต่ทหารสหพันธ์นั้นก็ไม่ได้เตรียมการรับมือสถานการณ์นี้มาก่อน ซีออนที่ตั้งใจใช้แผนนี้อยู่แล้วก็หวานหมูสิครับ และก็ได้ใช้ซาคุ mobile suit ที่เป็นเรือธงในช่วงนั้นบุกนวดสหพันธ์จนเละเทะ สร้างความอับอายขายขี้หน้าไปทั่ว และท้ายที่สุดก็ทำให้สหพันธ์รู้ซึ้งถึงความสามารถของ mobile suit และรูปแบบการรบที่เปลี่ยนไป Gundam เป็น mobile suit สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดรุ่นต้นแบบ ถูกสร้างขึ้นในโคโลนีไซเจ็ดในปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า จากการบุกโจมตีของกองกำลังซีออนที่มาที่ไซเจ็ดในเดือนกันยายนของปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ทำให้เกิดความเสียหายในโคโลนี โดยในระหว่างการต่อสู้นั้นอามูโรเลได้ขึ้นไปขับ Gundam และขับไล่กองกำลังซีออนที่บุกมาในโคโลนีไซเจ็ดได้สำเร็จอามูโรเลจำเป็นที่จะต้องไปกับยานไวส์เบดต้องขับ Gundam เพื่อปกป้องคนสำคัญในยาน ผลงานของ Gundam และนักบินอย่างอามูโรนั้นมีมากมาย ตั้งแต่ภารกิจปกป้องยานในการเดินทางสู่อเมริกาเหนือ การต่อสู้ในภารกิจที่โอเดซา เข้าร่วมภารกิจปกป้องฐานทัพใหญ่ของสหพันธ์โลกในจาโบล ภารกิจในการบุกโซโลมอนและอาบาโอคู ชื่อเสียงของ Gundam นั้นทำให้นักบินซีออนตั้งชื่อเล่นให้กับมันว่า White Devil หรือปีศาจสีขาว ซึ่งหากเราอ้างอิงจากคำพูดของชาใน Gundam จีควักที่เป็นจักรวาล What If แล้วแล้วก็ สีขาวไม่ได้ทำมาส่งๆ แต่ทำมาเพื่อล่อตีนนั่นแหละ การรบที่สำคัญที่สุดของ Gundam นั้นอยู่ที่อาบาโอคู Gundam ของอามูโรเลได้ปะทะกับหุ่นต้นแบบของซีออน เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สอง ซีออง และนักบินคู่ปรับตลอดกาลอย่างชาอัสนาเบิล การปะทะกันของทั้งสองทำให้ต่างฝ่ายต่างได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดย Gundam เสียหัวและแขนซ้ายไป ในที่สุดทั้งสองคนก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากันในป้อมปราการของซีออน และจากการที่นักบินทั้งสองเลือกที่จะโจมตีแลกกันทำให้จีอองนั้นถูกทำลาย ส่วน Gundam เองก็เสียหายหนักจนไม่สามารถใช้งานได้อีก และนั่นก็ทำให้นักบินอย่างอามูโรเลจำเป็นที่จะต้องทิ้งชิ้นส่วนที่เหลือและใช้ Core Fighter หนีออกจากอาบาโอคู โอเคสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับตัว RX-78-2 Gundam ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ